สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำห่อหมกไก่ย่าง รสชาติอร่อยกลมกล่อม ย่างง่ายๆได้ในกระทะเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของเนื้อไก่ น้ำกะทิ พริกแกงเผ็ด ไข่ไก่ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ผงปรุงรส ใบมะกรูดซอย ใบโหระพา พริกชี้ฟ้า และไก่หั่นชิ้นค่ะ โดยกวางจะเอาเนื้อไก่ใส่โถปั่นไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ และจะปั่นให้ละเอียดเลย ของกวางได้แบบนี้เลยนะคะ เอาเนื้อไก่ที่ปั่นใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ด ไข่ไก่ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา และผงปรุงรสค่ะ จะขยำให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วจะเทน้ำกะทิที่เหลือใส่ลงไปเลยค่ะ และผสมให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วกวางจะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ และผสมให้เข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ มาทำในส่วนของกะทิราดห่อหมกกันนะคะ โดยใช้น้ำกะทิ และแป้งข้าวเจ้าค่ะ โดยเทน้ำกะทิใส่กระทะไว้ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า คนผสมให้แป้งละลายก่อนนะคะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้ว เอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ กวางจะใช้เป็นไฟอ่อนและคนๆตลอดเลยนะคะ ได้คนๆแบบนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ ในส่วนของใบตองจะเช็ดทำความสะอาด และจะตัดความกว้างที่ 8 นิ้วค่ะ และจะตัดแผ่นเล็กประมาณนี้นะคะ และจะเตรียมในส่วนของไม้กัดหรือไม้จิ้มฟันเอาไว้ค่ะ มาเริ่มห่อกันเลยนะคะ โดยใช้ใบตองแผ่นใหญ่แผ่นเล็กวางประกบกันค่ะ เอาใบโหระพามาวาง ตักไก่ที่ผสมไว้มาวางเลยค่ะ ตามด้วยไก่ชิ้น กะทิที่พักไว้ค่ะ และพริกชี้ฟ้าซอย จับใบตองสองด้านห่อปิดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ และจะใช้ไม้กัดกัดไว้ค่ะ สองด้านเลยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวกวางทำให้ดูอีกอันนะคะ เอาใบโหระพามาวาง ตักไก่ที่ผสมไว้มาวางค่ะ ตามด้วยชิ้นไก่ กะทิอีกหน่อย และพริกชี้ฟ้าวางลงไปเลยค่ะ จับใบตองสองข้างห่อปิดเลย เอาไม้กัดกัดไว้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ และกวางจะตั้งกระทะทาน้ำมันนิดหน่อยค่ะ เอาห่อหมกของเราวางลงไปเลย ใช้ไฟอ่อนย่างไปเรื่อยๆเลยนะคะ และจะทาน้ำมันที่ใบตองเพิ่มความเงาอีกหน่อยค่ะ ย่างสักพักแล้วจะกลับด้านนะคะ หอมๆเลยนะคะ ทาน้ำมันด้านนี้อีกหน่อยค่ะ กวางจะย่างจนใบตองแห้งเปลี่ยนสีเลยนะคะ และจะจับตั้งย่างด้านข้างอีกสักหน่อยค่ะ และเอาอันใหม่ลงย่างต่อได้เลยค่ะ ทาน้ำมันอีกหน่อยนะคะ อันที่ได้แล้วจะเอาลงพักไว้ก่อนค่ะ และจะย่างกระทะใหม่ต่อจนหมดเลยนะคะ ทั้งหมดของกวางจะได้ 15 ห่อเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองแกะดูกันนะคะ หอมหอมทั่วบ้านเลยนะคะตอนนี้ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากิน เท่านี้ก็ได้ห่อหมกรสชาติอร่อยกลมกล่อม ทำแบบง่ายๆด้วยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย